เจริญพรนะลูกรักของแม่ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่แห่งความร่มเย็นในจิตใจกับแม่ดวงแก้ว ในรายการธรรมะเมตตากันอีกครั้งนะจ๊ะ วันนี้แม่ขอนำพาหัวใจของลูกที่กำลังหนักอึ้ง ที่กำลังร้อนรุ่ม มาวางลงที่หน้าตักพระพุทธองค์ด้วยกัน ลูกเอ๋ย ในบรรดาความรักทั้งหลายในโลกนี้ มีความรักใดบ้างที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์เท่ากับความรักของพ่อแม่ คงไม่มีใช่ไหมจ๊ะ แต่ลูกเคยสังเกตไหมว่า บ่อยครั้งเหลือเกินที่ความรักอันบริสุทธิ์นี้ กลับกลายเป็นไฟที่เผาไหม้หัวใจเราเสียเอง โดยเฉพาะความรู้สึกที่เรียกว่าความห่วง วันนี้แม่มีเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าโยมสุดา เรื่องราวของโยมสุดาอาจจะคล้ายกับเรื่องราวของลูกบางคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ก็ได้นะ ลองฟังดูนะลูก
โยมสุดา เป็นข้าราชการวัยเกษียณ อายุ ห้าสิบแปด ปี ตลอดชีวิตการทำงาน เธอเป็นคนเก่ง เป็นคนจัดการทุกอย่างได้เรียบร้อย แต่พอปลดเกษียณออกมา อยู่บ้านว่างๆ ความเก่งในการจัดการงาน กลับถูกนำมาใช้ผิดที่ผิดทาง นั่นคือเอามาใช้จัดการชีวิตลูกชายคนเดียวที่ชื่อว่าบาส บาสเป็นคนหนุ่มไฟแรง อายุ ยี่สิบแปด ปี เขาไม่ได้เลือกเดินเส้นทางราชการที่มั่นคงเหมือนแม่ แต่บาสเลือกที่จะออกมาทำธุรกิจส่วนตัว เป็นพวกสตาร์ทอัพ ซึ่งในสายตาของคนเป็นแม่ที่ผ่านโลกมามากอย่างสุดา มันช่างดูเลื่อนลอย ไม่มั่นคง และน่าเป็นห่วงเหลือเกิน ทุกๆคืน ในบ้านหลังใหญ่ที่เงียบเหงา สุดามักจะนั่งจ้องโทรศัพท์มือถือ รอคอยข้อความจากลูก บาสกินข้าวหรือยังลูก วันนี้งานเป็นยังไงบ้าง มีเงินใช้ไหม คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของสุดาเป็นร้อยเป็นพันรอบ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามักจะเป็นความเงียบ หรือข้อความสั้นๆว่า ยุ่งอยู่ครับแม่
ความเงียบของลูกสำหรับคนเป็นแม่ มันคือกรงขังที่ทรมานที่สุดนะลูก ใจของสุดาเริ่มปรุงแต่งไปต่างๆนานา ลูกจะเป็นอะไรไหม ธุรกิจจะไปรอดหรือเปล่า หรือลูกกำลังปิดบังปัญหาอะไรแม่ไว้อยู่ ความคิดพวกนี้แหละลูก ที่แม่เรียกว่า มโนกรรม คือการกระทำทางใจที่สร้างความทุกข์ให้ตัวเอง สุดานั่งมองนาฬิกา ตีหนึ่งก็แล้ว ตีสองก็แล้ว บาสยังไม่กลับบ้าน หรือบางทีบาสแยกไปอยู่คอนโด สุดาก็จะนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย พลิกตัวไปมาด้วยความร้อนรุ่ม ลูกเห็นไหมว่าความปรารถนาดีที่อยากให้ลูกมีความสุข พอเราวางใจไม่ถูกที่ มันกลับกลายเป็นความทุกข์ที่หนักเหมือนหินทับอก สุดารักลูกมาก แต่เธอกำลังกอดก้อนถ่านแดงๆเอาไว้โดยไม่รู้ตัว เธอนึกว่าการคิดถึงลูกตลอดเวลาคือหน้าที่ของแม่ หารู้ไหมว่าเธอกำลังทำร้ายจิตใจตัวเองให้บอบช้ำลงทุกวัน ร่างกายที่เคยแข็งแรงของสุดาเริ่มส่งสัญญาณประท้วง ความดันเริ่มขึ้น หน้าตาหมองคล้ำเพราะพักผ่อนไม่พอ แต่ใจที่ยึดติดกับลูกนั้น มันมีพลังมหาศาลเหลือเกิน มันสั่งให้เธอต้องรู้ ต้องเห็น ต้องเข้าไปจัดการชีวิตลูกให้ได้ เพราะเธอเชื่อฝังหัวว่า ถ้าไม่มีแม่คอยดู ลูกจะอยู่รอดได้อย่างไร
แล้วเมื่อความห่วงมันล้นจนเกินขอบเขต มันก็เริ่มล้นทะลักออกไป กลายเป็นการกระทำที่สร้างความอึดอัด เช้าวันหนึ่ง สุดาตื่นขึ้นมาด้วยความตั้งใจอันแรงกล้า เธอตัดสินใจทำอาหารโปรดของบาส ใส่ปิ่นโตเถาใหญ่ แล้วขับรถฝ่ารถติดในกรุงเทพไปหาลูกที่ออฟฟิศเล็กๆ ที่บาสเช่าไว้ทำธุรกิจ ในใจของสุดา เธอวาดภาพว่าลูกชายจะวิ่งออกมารับด้วยรอยยิ้ม จะดีใจที่แม่มาหา จะขอบคุณในความรักความห่วงใยนี้ แต่ความเป็นจริงของโลกไม่ได้เป็นดั่งใจเราเสมอไปนะลูก เมื่อสุดาไปถึง บาสกำลังประชุมเครียดกับทีมงาน สีหน้าของลูกชายดูเหนื่อยล้า คิ้วขมวดเข้าหากัน พอเห็นแม่เดินถือปิ่นโตเข้ามากลางวงประชุม แทนที่บาสจะยิ้ม เขากลับทำหน้าตกใจ และมีความหงุดหงิดเจือปนอยู่
แม่ แม่ทำไมไม่บอกก่อน ผมประชุมอยู่ แม่เห็นไหมเนี่ย น้ำเสียงของบาสห้วนและแข็งกระด้าง มันเหมือนมีดเล่มเล็กๆ ที่กรีดลงกลางใจของสุดา สุดายืนตัวชา มือที่ถือปิ่นโตสั่นเทา แม่ แม่แค่เป็นห่วง เห็นช่วงนี้บาสเงียบไป แม่ทำแกงเขียวหวานมาให้ แม่กลับไปก่อนเถอะ วางไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมจัดการเอง ขอร้องละแม่ อย่ามาแบบนี้อีก ผมโตแล้วนะ บาสพูดจบก็หันกลับไปคุยงานต่อ ทิ้งให้แม่ยืนเก๊ะๆกังๆอยู่ตรงนั้น เหมือนส่วนเกินที่ไม่มีใครต้องการ วันนั้น สุดาขับรถกลับบ้านด้วยน้ำตาที่นองหน้า ความน้อยใจมันท่วมท้น ฉันทำผิดอะไร ฉันรักแกนะ ฉันหวังดีทุกอย่าง ทำไมแกถึงทำกับแม่แบบนี้ คำตัดพ้อต่อว่าผุดขึ้นมาในใจไม่หยุดหย่อน
ลูกเอ๋ย ลองพิจารณาดูนะ สิ่งที่สุดาทำคือความดี คือการให้ แต่ทำไมผลลัพธ์ถึงเป็นความทุกข์ เพราะอะไรรู้ไหมลูก เพราะการให้นั้นมันเจือไปด้วยความคาดหวังและความยึดมั่นถือมั่น สุดาไม่ได้แค่เอาแกงเขียวหวานไปให้ลูก แต่สุดาเอาความตัวกูของกูไปด้วย เอาความรู้สึกว่า นี่ลูกของฉัน ฉันมีสิทธิ์ในตัวเขา เขาต้องตอบสนองความรักของฉันสิ พอสิ่งที่ได้รับไม่ตรงกับสิ่งที่คาดหวัง ใจมันก็แตกสลาย ช่วงเวลานั้น ความสัมพันธ์แม่ลูกยิ่งแย่ลง สุดาโทรหาบาสถี่ขึ้นด้วยความระแวง บาสก็ยิ่งไม่รับสาย หรือรับก็พูดจาไม่ดี สุดากลายเป็นคนขี้บ่น ขี้โมโห จากแม่ที่เคยใจดี กลายเป็นแม่ที่จ้องจะจับผิด ทำไมไม่รับสาย ไปไหน อยู่กับใคร เงินหมดแล้วใช่ไหม บ้านที่เคยอบอุ่น กลายเป็นสนามรบทางอารมณ์ สุดาทุกข์จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ น้ำหนักลดฮวบ จิตใจแห้งแล้งเหมือนต้นไม้ขาดน้ำ เธอมองไม่เห็นทางออกเลย มองเห็นแต่ความผิดของลูก ว่าลูกอกตัญญู ลูกไม่รักดี แต่ลูกรู้ไหม ธรรมชาติมักจะจัดสรรทางรอดให้มนุษย์เสมอ ในวันที่ใจสุดามืดมนที่สุด เพื่อนเก่าคนหนึ่งได้ชวนสุดาไปทำบุญที่วัดป่าชานเมือง วัดที่เงียบสงบ เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และที่นั่นเองคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของสุดา บรรยากาศภายในวัดป่าวันนั้น ช่างแตกต่างจากความร้อนรุ่มในใจของสุดาอย่างสิ้นเชิง เสียงใบไม้ไหวเสียดสีกันเบาๆตามแรงลม ราวกับเสียงกระซิบของธรรมชาติที่กำลังปลอบประโลมผู้มาเยือน สุดาเดินเข้าไปนั่งพับเพียบในศาลาไม้หลังเก่า กราบพระประธานองค์ใหญ่ที่มีพระพักตร์เปี่ยมไปด้วยเมตตา วินาทีที่ก้มกราบ น้ำตาที่กลั้นมานานของสุดาก็ไหลพรั่งพรูออกมา มันไม่ใช่แค่น้ำตาของความเสียใจ แต่มันคือความอัดอั้นตันใจของคนเป็นแม่ ที่แบกโลกทั้งใบของลูกเอาไว้บนบ่า เธอร้องไห้จนตัวโยน ร้องไห้แข่งกับความเงียบสงบของวัด ในขณะนั้นเอง หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านเดินผ่านมาพอดี ท่านหยุดยืนมองสุดาด้วยสายตาที่สงบนิ่ง ไม่ได้เข้ามาปลอบประโลมด้วยถ้อยคำหวานหู แต่ท่านเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นว่า โยม แบกอะไรมาหนักหนา วางลงบ้างเถิด ที่นี่ไม่มีที่ให้วางของหนักนะ มีแต่ที่ว่างให้วางใจ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ สุดาเงยหน้าขึ้นมองหลวงพ่อทั้งน้ำตา หลวงพ่อคะ อีฉันทุกข์เหลือเกิน ห่วงลูก ลูกไม่รักดี ลูกทิ้งขว้างความหวังดีของแม่ สุดาพรั่งพรูความในใจออกมาเหมือนเขื่อนแตก เล่าเรื่องบาส เล่าเรื่องปิ่นโต เล่าเรื่องความห่างเหิน หลวงพ่อท่านนั่งลงบนตั่งไม้ ยิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนจะถามกลับไปว่า โยม โยมรักลูก หรือโยมรักตัวเองกันแน่ สุดาชะงักไปทันที รีบเถียงในใจว่าต้องรักลูกสิ แต่หลวงพ่อพูดต่อว่า ถ้ารักลูก ทำไมลูกถึงไม่มีความสุข ถ้ารักลูก ทำไมแม่ถึงมีความทุกข์ ความรักที่แท้จริงต้องเย็น ต้องเบาสบาย แต่สิ่งที่โยมแบกอยู่นี้ เขาเรียกว่าความยึดติด โยมกำลังอยากให้ลูกเป็นดั่งใจโยม พอเขาไม่เป็นดั่งใจ โยมก็ทุกข์ แล้วโยมก็โยนความทุกข์นั้นไปใส่ลูก แบบนี้เรียกว่ารักตัวเองนะโยม รักความต้องการของตัวเอง คำสอนนั้นแทงใจดำจนสุดาเถียงไม่ออก เธอเริ่มฉุกคิด ตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่เธอโทรจิก ที่เธอไปหา ที่เธอบ่นว่า ลึกๆแล้วเธอทำเพื่อความสบายใจของใคร ของบาส หรือของตัวเธอเองที่ทนความกังวลไม่ได้ เมื่อใจเริ่มเปิดรับความจริง หลวงพ่อจึงเริ่มป้อนยาขนานเอกให้ ท่านชี้ให้สุดาดูต้นไม้ใหญ่หน้าศาลา โยมเห็นต้นโพต้นนั้นไหม รากมันหยั่งลึก กิ่งก้านสาขามันแผ่ออกไปเองตามธรรมชาติ คนปลูกมีหน้าที่แค่รดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย เราไปดึงยอดให้มันสูงเร็วๆได้ไหม ไม่ง่าย เราไปบังคับให้กิ่งมันงอกไปทางซ้ายทางขวาตามใจเราได้ไหม ก็ยาก ลูกของโยมก็เหมือนกัน เขามีชีวิตเป็นของเขา เขามีกรรมเป็นของเขา พระพุทธองค์ท่านสอนว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราเป็นแม่ เรามีหน้าที่สร้างเหตุที่ดี คือการเลี้ยงดู สั่งสอน มอบความรัก แต่ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ลูกจะเลือกทางไหน นั่นเป็นเรื่องของเขา เป็นกรรมของเขา ไม่ใช่ของเรา สุดานิ่งฟัง คำว่า ลูกไม่ใช่ของเรา มันฟังดูเจ็บปวดสำหรับคนเป็นแม่ แต่ในความเจ็บปวดนั้น มันกลับมีความเบาสบายซ่อนอยู่ หลวงพ่อขยายความต่อว่า ไม่ใช่ของเรา ไม่ได้แปลว่าให้ทิ้งขว้าง แต่แปลว่าให้ยอมรับความจริง ว่าเราบงการชีวิตใครไม่ได้ แม้แต่ร่างกายของโยมเอง โยมสั่งให้มันไม่แก่ได้ไหม สั่งให้ไม่เจ็บได้ไหม ขนาดกายเรา เรายังบังคับไม่ได้ แล้วจะไปบังคับใจคนอื่นได้อย่างไร วินาทีนั้น โซ่ตรวนแห่งความห่วงใยที่รัดแน่นอกสุดา เริ่มคลายออกเปลาะหนึ่ง เธอเริ่มเห็นภาพตัวเองชัดขึ้น ว่าเธอกำลังพยายามทำตัวเป็นเจ้าชีวิตของบาส ทั้งที่บาสโตจนปีกกล้าขาแข็งแล้ว การที่เธอยังมองเขาเป็นเด็กน้อยที่ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำ คือการที่เธอกำลังดูถูกศักยภาพของลูกตัวเอง หลวงพ่อทิ้งท้ายไว้ว่า โยมต้องเปลี่ยนจากผู้จัดการมาเป็นผู้ดูบ้าง ดูด้วยความเมตตา ดูด้วยความเข้าใจ ถ้าลูกล้มก็ค่อยเข้าไปประคอง ไม่ใช่ไปนอนขวางไม่ให้เขาล้ม เพราะถ้าเขาไม่ล้ม เขาจะลุกเป็นได้อย่างไร หลังจากวันนั้น สุดากลับบ้านมาด้วยหัวใจที่เปลี่ยนแปลงไป แม้จะยังไม่ปล่อยวางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาได้ถูกหว่านลงแล้ว ภารกิจสำคัญของสุดาตอนนี้ คือการฝึกอุเบกขา อุเบกขาไม่ได้แปลว่าเฉยเมย ไม่ได้แปลว่าไม่รัก ไม่ได้แปลว่าช่างหัวมัน แม่ดวงแก้วขอย้ำตรงนี้ชัดๆนะลูก อุเบกขาคือความวางใจเป็นกลาง คือความรักที่ประกอบด้วยปัญญา รู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ สุดาเริ่มฝึกฝนจากการหยุด เมื่อก่อนพอนึกถึงลูกปุ๊บ มือจะคว้าโทรศัพท์ปั๊บ แต่ตอนนี้พอนึกถึงลูก สุดาจะหยุดมือก่อน แล้วถามใจตัวเองว่า โทรไปเพราะมีธุระ หรือโทรไปเพราะฉันกระวนกระวายใจ
ถ้าคำตอบคือข้อหลัง เธอจะวางโทรศัพท์ลง แล้วหันไปทำอย่างอื่นแทน ช่วงแรกมันทรมานมากนะลูก เหมือนคุณติดยาแล้วหักดิบ ใจมันรุ่มร้อน มันอยากรู้ว่าลูกอยู่ไหน แต่สุดาใช้วิธีสวดมนต์ ใช้วิธีเดินจงกรมในสวนหน้าบ้าน กำหนดลมหายใจเข้าออก พุทโธ พุทโธ ดึงจิตกลับมาที่กาย ไม่ส่งจิตออกนอกไปหาลูก มีคืนหนึ่ง บาสเงียบหายไปสามวัน ใจของสุดาเริ่มปรุงแต่งอีกแล้ว รถคว่ำหรือเปล่า ป่วยหรือเปล่า แทนที่เธอจะโทรไปโวยวายเหมือนเก่า สุดาเดินเข้าห้องพระ จุดธูปเทียน แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้บุญกุศลที่แม่ทำคุ้มครองลูกบาสให้ปลอดภัย แม่ช่วยลูกได้เท่านี้ คือการส่งความปรารถนาดีไปให้ ที่เหลือขอให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยของลูกเอง พอกำหนดจิตแบบนี้ได้ ความร้อนในอกมันลดระดับลง มันกลายเป็นความเย็น ความเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าลูกต้องดูแลตัวเองได้ และเชื่อมั่นในกุศลผลบุญ คืนนั้น สุดานอนหลับได้สนิทกว่าทุกคืนที่ผ่านมา แน่นอนว่าการปฏิบัติธรรมไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มารมักจะมาในรูปแบบของบททดสอบเสมอ และบททดสอบของสุดาก็มาถึงในรูปแบบที่เธอหวาดกลัวที่สุด วันหนึ่ง เพื่อนของบาสโทรมาหาสุดาด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก แม่ครับ ไอ้บาสมันเข้าโรงพยาบาล เครียดจนกระเพาะทะลุ หมอกำลังดูอาการอยู่ครับ หัวใจคนเป็นแม่หล่นวูบไปที่ตาตุ่ม ความกลัว ความตกใจ ถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นสึนามิ เห็นไหม ฉันว่าแล้ว ถ้าเชื่อแม่ตั้งแต่แรกก็ไม่เป็นแบบนี้ เสียงมารในใจตะโกนก้อง ขาทั้งสองข้าง เตรียมจะวิ่งออกไปที่รถ เตรียมจะไปอาละวาดที่โรงพยาบาล แต่เท้าของสุดาหยุดชะงักที่หน้าประตู เสียงหลวงพ่อแว่วเข้ามาในหู ถ้าลูกล้มให้เข้าไปประคอง ไม่ใช่ไปซ้ำเติม สุดาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ตั้งสติ เรียกตัวรู้กลับมา ถ้าเธอไปตอนนี้ด้วยความสติแตก ไปถึงก็คงร้องไห้โวยวาย คงไปด่าว่าลูกว่าทำไมไม่ดูแลตัวเอง แล้วบาสที่กำลังป่วยกาย ก็จะต้องมาป่วยใจเพิ่มขึ้นอีก มันจะมีประโยชน์อะไร
สุดาเปลี่ยนใจ เธอเดินกลับเข้าไปหยิบของใช้จำเป็นอย่างใจเย็น เตรียมเสื้อผ้า เตรียมของใช้ ไม่ได้เตรียมคำด่า ระหว่างขับรถไปโรงพยาบาล เธอบอกตัวเองตลอดทางว่า แม่ไปเพื่อเป็นกำลังใจ ไม่ใช่ไปเพื่อเป็นเจ้าหนี้ชีวิต เมื่อไปถึงห้องพักฟื้น เห็นลูกชายนอนหน้าซีด มีสายน้ำเกลือระยงระยาง แทนที่สุดาจะพุ่งเข้าไปร้องไห้คร่ำครวญ เธอเดินเข้าไปเงียบๆ วางมือเบาๆที่หลังมือของลูก แล้วยิ้มให้ด้วยสายตาที่อ่อนโยนที่สุด ไม่เป็นไรนะลูก พักผ่อนเถอะ แม่ระวังหลังให้เอง คำพูดสั้นๆแค่นี้ แต่ทรงพลังมหาศาล บาส ที่นอนเจ็บป่วยและเตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องโดนแม่บ่นชุดใหญ่ ถึงกับน้ำตาซึม เขาไม่เคยเห็นแม่ในมุมนี้มาก่อน มุมที่นิ่ง สงบ และเป็นที่พึ่งพิงได้จริงๆ ตลอดเวลาที่บาสพักฟื้น สุดาทำหน้าที่พยาบาลเฝ้าไข้ได้อย่างยอดเยี่ยม เธอไม่ถามเรื่องงาน ไม่ถามเรื่องหนี้สิน ไม่พูดคำว่า แม่บอกแล้วใช่ไหม แม้แต่คำเดียว เธอทำแค่ปอกผลไม้ เช็ดตัว อ่านหนังสือธรรมะให้ลูกฟังบ้าง ชวนคุยเรื่องตลกสมัยบาสยังเด็กบ้าง บรรยากาศในห้องพักฟื้นที่ควรจะตึงเครียด กลับกลายเป็นช่วงเวลาคุณภาพที่แม่ลูกได้กลับมาเชื่อมโยงกันอีกครั้ง ความนิ่งของสุดาทำให้บาสรู้สึกปลอดภัย เขาเริ่มเล่าปัญหาของเขาออกมาเอง โดยที่แม่ไม่ต้องคาดคั้น แม่ ผมขอโทษนะ ธุรกิจผมมันแย่จริงๆ ผมหมุนเงินไม่ทัน ผมเลยเครียด บาสระบายออกมา สุดาฟังอย่างตั้งใจ ไม่ขัดจังหวะ ไม่ตัดสิน พอฟังจบ เธอวางมือบนหัวลูกแล้วพูดว่า ไม่ไหวก็พักนะลูก กลับมาตั้งหลักที่บ้านเราก่อนก็ได้ ข้าวแกงฝีมือแม่ยังอร่อยเหมือนเดิม ทุนร้อนถ้าขาดเหลือ แม่พอมีเงินเก็บ เราค่อยๆแก้กันไป ปัญหามีไว้แก้ ไม่ได้มีไว้แบก ลูกเอ๋ย เชื่อไหมว่าคำพูดนี้ มันปลดล็อกปมในใจบาสทั้งหมด ที่เขาหนีหน้าแม่ เพราะเขากลัวแม่ผิดหวัง กลัวแม่ซ้ำเติม แต่พอแม่วางอุเบกขา คือวางความคาดหวังลง เหลือแต่ความเมตตากรุณา ลูกชายก็กล้าที่จะเปิดใจ หลังจากออกจากโรงพยาบาล บาสตัดสินใจย้ายกลับมาพักฟื้นที่บ้านแม่ชั่วคราว บ้านที่เคยเป็นสนามรบ ตอนนี้กลับกลายเป็นวิหารแห่งความเข้าใจ สุดาเองก็ได้ค้นพบความสุขแบบใหม่ เธอเลิกเอาชีวิตไปผูกติดกับลูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เธอเริ่มกลับมาดูแลตัวเอง ตื่นเช้ามาใส่บาตร รดน้ำต้นไม้ ไปสังสรรค์กับเพื่อนวัยเกษียณบ้าง หน้าตาเธอสดใสขึ้น ผิวพรรณเปล่งปลั่ง เพราะจิตใจไม่ขุ่นมัว
ส่วนบาสเมื่อไม่ต้องคอยรบรากับแม่ สุขภาพจิตเขาก็ดีขึ้น สมองเริ่มแล่น เขาเริ่มมองเห็นช่องทางแก้ปัญหาธุรกิจได้ชัดเจนขึ้น เพราะใจที่สงบย่อมเกิดปัญญา การที่แม่อยู่ข้างหลังแบบหนุนหลัง ไม่ใช่ขี่หลัง ทำให้เขากล้าที่จะเดินต่อ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เปลี่ยนจากผู้คุมกับนักโทษ มาเป็นกัลยาณมิตร เพื่อนแท้ทางธรรม บาสเริ่มชวนแม่คุยเรื่องธรรมะ เริ่มสนใจว่าแม่ไปปฏิบัติธรรมแล้วดียังไง ทำไมแม่ถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
สุดาตอบลูกชายไปว่า เพราะแม่รักบาสไงลูก แม่ถึงต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน ถ้าใจแม่ร้อน แม่จะเอาความเย็นที่ไหนไปให้ลูก แม่เพิ่งเรียนรู้ว่า ของขวัญที่ดีที่สุดที่แม่จะให้ลูกได้ ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่การปกป้อง แต่คือการเป็นแม่ที่มีความสุข เพื่อให้ลูกหมดห่วงเรื่องแม่
เวลาผ่านไป ธุรกิจของบาสค่อยๆฟื้นตัว อาจจะไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่ก็เลี้ยงตัวได้ และที่สำคัญคือเขามีความสุข เขากลับไปอยู่ที่คอนโดของตัวเอง แต่คราวนี้ การจากไปอยู่ไกลกัน ไม่ได้ทำให้ใจห่างกัน สุดาไม่โทรจิกบาสอีกแล้ว แต่บาสกลับเป็นฝ่ายโทรหาแม่แทบทุกวัน แม่ทำอะไรอยู่ เย็นนี้ผมเข้าไปกินข้าวด้วยนะ นี่คือผลลัพธ์ของการผลักออกด้วยอุเบกขา เพื่อดึงเข้ามาด้วยเมตตา ยิ่งเราให้อิสระ เขายิ่งอยากกลับมาหา
สุดานั่งมองโทรศัพท์ด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของการรอคอยอย่างกระวนกระวาย แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ที่เข้าใจโลก จะมาก็ดี ไม่มาแม่ก็มีความสุข นี่คือคาถาที่ทำให้ชีวิตเบา ลูกเอ๋ย ชีวิตคนเรามันสั้นนัก อย่าเสียเวลาไปกับการแบกความทุกข์ที่เกิดจากความห่วงเลย ความห่วงเหมือนก้อนหิน ถ้าเรากำไว้แน่น มือเราก็เจ็บ หยิบจับอะไรก็ไม่ได้ แต่ถ้าเราวางลง มือเราก็ว่าง พร้อมที่จะโอบกอด พร้อมที่จะประคอง การวางอุเบกขา คือกุญแจดอกสำคัญ ที่จะไขประตูคุกที่ชื่อว่าความห่วง ให้ออกมาสู่อิสรภาพ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเรา แต่เพื่อคนที่เรารักด้วย ให้เขาได้เติบโต ให้เขาได้เรียนรู้ ให้เขาได้เป็นในสิ่งที่เขาควรจะเป็น เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวแล้วนะลูก แม่ดวงแก้วหวังว่า เรื่องราวของโยมสุดาและลูกบาส จะเป็นกระจกเงาที่สะท้อนให้ลูกๆได้เห็นแง่มุมบางอย่างในชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าลูกจะเป็นพ่อแม่ที่กำลังทุกข์เพราะห่วงลูก หรือเป็นลูกที่กำลังอึดอัดกับความหวังดีของพ่อแม่ ขอให้ลองนำหลักธรรมเรื่องพรหมวิหารสี่ไปปรับใช้นะจ๊ะ เมตตา รักใคร่ปรารถนาดี กรุณา สงสารคิดช่วยให้พ้นทุกข์ มุทิตา พลอยยินดีเมื่อเขาได้ดี และตัวสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คืออุเบกขา วางเฉยเมื่อเห็นว่าช่วยไม่ได้ หรือเมื่อเขาต้องรับผิดชอบกรรมของเขาเอง
ถ้ามีแค่สามข้อแรก ใจเราจะแกว่ง จะสุขจะทุกข์ไปกับเขา ต้องมีอุเบกขามาเป็นสมอเรือ คอยยึดจิตใจเราให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสโลก วันนี้ลองถามตัวเองดูนะ ว่าสิ่งที่เราแบกอยู่ มันหนักเกินไปไหม ถ้าหนักก็วางลงเถิด วางความคาดหวัง วางความกลัว แล้วเหลือไว้แค่ความรักที่บริสุทธิ์ รักแบบพระอาทิตย์ที่ส่องแสงให้ความอบอุ่น แต่ไม่เคยลงมาเผาไหม้ใครให้มอดไหม้
แม่ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ลูกหลานของแม่ทุกคน มีดวงตาเห็นธรรม มีจิตใจที่เข้มแข็ง รู้จักวาง รู้จักว่าง และพบกับความสว่างไสวในชีวิต นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสน แต่อย่าลืมว่าทรัพย์ภายในใจนั้นประเสริฐที่สุดนะลูก สำหรับวันนี้ แม่ดวงแก้วต้องขอลาไปก่อน ขอให้ลูกหลานทุกคนหลับฝันดี มีสติคุ้มครองกายใจ เจริญพรจ้ะ ถ้าลูกๆฟังแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกเบา แม่ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดวงแก้วด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในธรรมะบทต่อไป สวัสดีจ้ะ